442 นิตยสารชื่อดังได้จัดอันดับ 55 การซื้อขายที่ช็อกวงการลูกหนัง วันนี้ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตาราง ขอเอาใจแฟนผีแดงด้วยการหยิบเฉพาะการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝาก อันดับที่ 53 Pual pogba เรื่องราวดราม่าพ่อแง่แม่งอนระหว่างดาวเตะวัยทีนกับผู้จัดการมากบารมี ในปี 2012 ป็อกบาตัดสินใจลาจากแมนยู เนื่องจากแดนกลางของผีแดงในยุคนั้นไม่มีที่ว่างให้กับดาวรุ่งอย่างเขา ป็อกบาจึงลาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหอบเสื้อผ้าหนีรักมาพักร้อนที่ยูเว่ 4 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ป็อกบาทำศัลยกรรม made in Italy มีดีกรีแชมป์ติดตัวมากมายทั้งซีรีเอโคปาอิตาลี จนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทนไม่ไหวต้องซื้อกลับมาด้วยค่าตัวสูงถึง 89 ล้านปอนด์ ซึ่งจากฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้บอกเลยว่าดีลนี้ช็อกวงการจริงๆ อันดับที่ 49 รอย คีน ย้อนกลับไปในปี 1993 ในยุคที่คิงเคนนี่ของเหล่าหงแดงคุมทีมแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้ตกลงสัญญาซื้อตัวรอย คีนจากเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันศุกร์ ทุกอย่างเกือบจะเรียบร้อยดี แต่แม่บ้านที่อีวูดพาร์คนั้นรีบปิดออฟฟิศทำให้รอย คีนต้องนอนกระดิกตีนอยู่บ้านรอลงลายเซ็นในวันจันทร์แทน ระหว่างนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมา เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันนั่นเอง เขาโทรมาถามว่า รอย คีนได้จรดปากกาเซ็นสัญญาไปแล้วหรือยัง เมื่อรอย คีนตอบว่ายังฮะ ป่าแพนด้าก็ไม่รอช้าที่จะโน้มน้าวให้รอย คีนมาคุยกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จนสุดท้ายรอย คีนก็เลือกที่จะมาเล่นให้แมนยูแทนที่จะไปแบล็กเบิร์น และเมื่อคิงเคนนี่รู้เรื่องนี้เข้าก็ถึงกับควันออกหู บอกกับรอย คีนว่า ไม่มีใครกล้าทำกับอัวอย่างนี้มาก่อง หรือมันกวนติงเหมือนชื่อของลือ รอยติง หรือจำคำของอัวไว้ คงแบบลือมังไม่มีวังไล่ลี น่าเศร้าที่คำสาปแช่งของดักกินไม่ศักดิ์สิทธิ์อันลอยเอาเสียเลย เพราะรอย คีนประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากมายเหลือเกิน อันดับที่ 46 อลัน เชียเรอร์ หลังจากที่อลัน เชียเรอร์พาแบล็กเบิร์นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งประวัติศาสตร์ รวมถึงการเป็นดาวซัลโวประจำรายการยูโรปี 96 ก็ทำให้เนื้อของเชียเรอร์หอมหวนยั่วยวนปีศาจแดงดั่งเนื้อพระสังซัมจั๋งในเรื่องไซอิ๋วกันเลยทีเดียว แต่เชียเรอร์ก็ทำให้ปีศาจแดงกลายเป็นหมาหงอย เมื่อเขาเลือกทำตามหัวใจย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลทีมรักในวัยเด็กและกลายเป็นตำนานของเหล่าทูนอาร์มี่มาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 43 ยาฟสตัมป์ตลอดช่วงเวลาการคุมทีมปีศาจแดงของเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันมีไม่กี่ครั้งที่เขายอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด และการขายยาฟสตัมป์ออกไปในปี 2001 คือหนึ่งในนั้น ยาฟสตัมป์ตกเป็นเหยื่อของวิทยาศาสตร์การกีฬายุคใหม่ เมื่อสถิติชี้ว่าเขาเข้าปะทะน้อยเกินไปทำให้เป็นจุดอ่อนของทีม แต่แท้จริงแล้วสตัมป์เป็นกองหลังที่อ่านเกมและยืนตำแหน่งได้ดีทำให้เขาตัดบอลได้บ่อยครั้งจนไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะและแน่นอน หลังจากที่ออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ยาฟสตัมป์ก็ยังทำผลงานได้ดีบนเวทีซีรีส์เอไปอีกหลายปีก่อนจะกลับไปแขวนสตั๊ดที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบ้านเกิด อันดับที่ 39 เบเบ้ ป๋าแพนด้าทำให้คำว่าเบเบ้ติด1ใน10ของคำที่ถูกค้นหามากที่สุดในปี 2010 เมื่อนักเตะที่เพิ่งลงเล่นให้กับทีมนอกลีกของโปรตุเกสเพียงไม่กี่นัดกำลังกลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแล้วเบเบ้ก็ทำให้ทุกคนต้องเบ้ปากมองบนเพราะผลงานในสนามของเขานั้นเข้าขั้นสุนัขไม่รับประทานป๋าแพนด้ากล่าวว่าเขาไม่เคยดูนักเตะรายนี้เล่นมาก่อนแต่ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะโฆษณาชวนเชื่อของการ์ลอสเกลอสมือขวาของเขาในสมัยนั้นและก็น่าสงสัยว่าป๋าน่าจะถูกคาร์ลอสเกลอสรวมกับจอร์จเมนเดสต้มจนซะเปื่อย อันดับที่ 32 อลิสมัน พี่กี้ของเราผีแดงอลิสมันอลันสมิธแฟนพันธุ์แท้ของลีดยูไนเต็ดจำใจต้องเปลี่ยนเสื้อจากสีขาวมาเป็นสีแดงเมื่อลีดยูไนเต็ดประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักในปี 2004 จนต้องขายดาวดังออกจากทีมเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรเรื่องราวจบที่ลีดตกชั้นและสมิธเอาชื่อและอนาคตมาดับที่โอลด์แทฟฟอร์ด อันดับที่ 23 บางครั้งเพื่อนบ้านของคุณก็ส่งเสียงดังน่ารำคาญแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอกนะเพียงแค่เปิดทีวีให้ดังขึ้นนิดหน่อยก็พอแล้วนี่คือประโยคคลาสสิกที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมอบให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมือง เตเบสสร้างความเกลียดชังให้กับผีแดงในเมื่อเขาเป็นนักเตะรายแรกในยุคมิลเลนเนียมที่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปยังแมนซิตี้ด้วยเหตุผลที่ว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำตัวเย็นชาใส่เขาทำให้เขาทนไม่ไหวต้องย้ายไปหาไออุ่นที่อื่นดีกว่าเข้าทำนองที่ว่ากอดผู้ชายเปื้อนฝุ่นมันไม่อุ่นเท่าคนมีตังค์ อันดับที่ 17 โรบิน ฟานเพอร์ซีถ้าจะมีคำเตือนใดเหมาะสมกับอาร์แซน เวนเกอร์นั่นก็คงเป็นระวังนักเตะหมดอายุในฤดูกาล 2011-2012 เป็นปีที่ดีที่สุดของฟานเพอร์ซีในสีเสื้อของอาร์เซนอลด้วยผลงานลงเล่นครบทั้ง 38 นัดในลีกและกระหน่ำไปถึง 30 ลูกกับ 14 แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกฟานเพอร์ซีจึงตัดสินใจตัดสัมพันธ์กับอาร์เซนอลด้วยการประกาศกร้าวว่าจะไม่ต่อสัญญากับอาร์เซนอลเด็ดขาด ทำให้อาร์เซน เวนเกอร์จำใจต้องขายให้แมนยูด้วยค่าตัวเพียง 22 ล้านปอนด์ และโลกก็ได้รู้จักคู่หูแฟตแมนแอนด์โรบินเมื่อเสี่ยหมูลูนี่และโรบินฟานเพอร์ซี่ช่วยกันโกยแต้มพาแมนยูเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลถัดมา อันดับที่ 12 แอนดี้โคเควินคีแกนกล่าวว่าผมจะวางสายทันทีถ้าอเล็กเฟอร์กูสันโทรมาถามเรื่องแอนดี้โคแต่แล้วความสัมพันธ์ของเควินคีแกนกับแอนดี้โคก็จบลงในหน้าหนาวปี 1994 เนื่องจากเควินคีแกนคิดว่าแอนดี้โคไม่ตั้งใจฝึกซ้อม แม้ผลงานในสนามที่ยอดเยี่ยมของแอนดี้โคก็ไม่สามารถบรรเทาอาการโมโหของคีแกนได้ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก 7 ล้านปอนด์เป็นค่าเสียหายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้กับนิวคาสเซิลเพื่อแลกกับลายเซ็นของแอนดี้โคดีลนี้สร้างความตกตะลึงและไม่พอใจให้กับเหล่าทูนอาร์มี่เป็นอย่างมากจนทำให้แอนดี้โคต้องปฏิเสธที่จะลงเล่นในนัดแรกที่แมนยูพบกับนิวคาสเซิลด้วยเหตุผลที่ว่า ผมไม่อยากทำให้แฟนบอลรู้สึกโกรธเคืองไปมากกว่านี้หล่อเหลือเกินพ่อคุณ อันดับที่ 10 จอห์น โอบี มิเกล จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดีลที่ยุ่งเหยิงนี้ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีต่างอ้างกรรมสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนักเตะ สิ่งที่ช็อกความรู้สึกของแฟนบอลก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าได้ตัวนักเตะเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับปล่อยภาพชูเสื้อออกมาอย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายเชลซีกลับได้นักเตะรายนี้ไปครอบครอง และก็มาถึงคนสุดท้ายของชาร์ตนี้อันดับที่ 8 เอริก คันโตนา มกราปี 1993 ลีดยูไนเต็ดทำอันดับได้ไม่ดีนัก ทำให้ไม่ใช่เรื่องยากที่อเล็ก เฟอร์กูสันจะดึงตัวดาวเตะชาวฝรั่งเศสมาร่วมก๊วนปีศาจแดงด้วยค่าตัวเพียง 1.2 ล้านปอนด์ หรือเท่ากับ 2.2 ล้านปอนด์ในปัจจุบัน เป็นค่าเสียหายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้ลีดซึ่งถือว่าถูกมากกับสิ่งที่คันโตน่ามอบให้กับทีม ดีลนี้เริ่มมาจากการที่ลีดต้องการซื้อเดนิส เออร์วินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงนัดคุยกับเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันในประเด็นดังกล่าว ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแจ้งว่าเดนิสไม่ได้มีไว้ขาย ในขณะเดียวกันเฟอร์กูสันก็ถามถึงความเป็นไปได้ที่จะขอซื้อเอริก คันโตนาจากลีดยูไนเต็ด เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ประสบความสำเร็จในการขอซื้อกองหน้าดาวดังในยุคนั้นอย่างเดวิด เฮิร์ส แมทธิว เลเซซิเออร์ รวมถึงไบรอัน ดีน แน่นอนว่าลีดย่อมเล่นตัวไม่ตอบตกลงในทันที แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันคันโตนาก็ย้ายไปสวมเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่ก็คือทั้งหมดที่ซุปเปอร์ซับนำมาฝากแฟนผีแดงทุกคนในวันนี้ สวัสดีครับ